อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูชื่อปายค่ะวันนี้พบกับ How to ง่ายๆสไตล์ปายเองเวอร์ชันใหม่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาประดิษฐ์ face shield กันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ก็มี กระดาษใสค่ะ ก็เทปกาวค่ะ ฟองน้ำค่ะ ยางยืดค่ะ กาวสองหน้าค่ะ สติกเกอร์หัวรูปหัวใจสีฟ้านะคะ แล้วก็มีแม็กค่ะ แม็กสีเขียวเนาะ แล้วเสร็จแล้วก็มีคัตเตอร์คัตเตอร์ต้องอยู่ในความระวัง และต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ โอ้ อันนี้กรรไกรนะคะ เป็นของผู้ใหญ่ก็ ระวังเหมือนคัตเตอร์เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะตัดฟองน้ำมาตะเกียบนี้ไปแล้วนะคะ ให้เป็นสี่ส่วนแบบนี้เลยค่ะ แต่เราจะใช้แค่หนึ่งส่วนนะคะ แต่เราได้ตัดมาแค่สี่ส่วน
เริ่มทำกันเลย
และเราจะนะคะเราจะมาเริ่มทำกันเลย ใช้
กาว
เทปกาวค่ะ
แปะไปที่กระดาษ ให้มีความยาวเลยออกมานิดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ กันไกร ใครบ้าไหม ขอตัดเอง ยาวมากอะยาวเกิน มันจะยาวเกิน แปะช่องตรงกลางนะคะ ตรงที่มีเทปกาวอยู่เนาะ ใครที่สำหรับที่เป็นเด็กเล็กแกะได้ก็แกะเอง
พูดด้วย
ใครที่แกะไม่ได้ก็ให้คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ช่วยแกะเหมือนกัน หนูก็พอแกะเป็นแต่ไม่ค่อยแกะเป็นมากเท่าไหร่ ต่อไปนะคะ ก็จะฟองน้ำมานะคะ ก็มาติดตรงกลาง ตัดปะ
แล้วก็ตัดให้เข้ามาเลยข้างในมาหน่อยนึง
เสร็จแล้วก็ ตัดให้เลยข้างในมาหน่อยหนึ่งนะคะ
ทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วก็ทำอะไรคะ
โอเค เสร็จแล้วเราก็ได้เป็นอย่างนี้นะคะ
เอาแม็ก
แม็กมา
เราต้องแกะสกอตเทปออกมาก่อน ปึ๊บ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ทำการแม็ก
ดูการเย็บค่ะเหมือนเราเย็บอะค่ะ
ฟองน้ำ เพื่อให้ติดกับ ตัว
กระดาษค่ะ
กระดาษใสแล้วก็เอากรรไกรทำอะไรคะ
ตัดค่ะ
กรรไกรจะมาตัดตรงนี้เพื่อให้มันงอได้แต่ตัดแค่ครึ่งเดียวนะคะ
แบบไม่ต้องเข้าไปในเยอะค่ะ
เพื่อให้มันงอได้
เป็นเส้นๆแบบนี้เลย เห็นไหม
แล้วก็เอาอะไรคะ
สาย
ยาง
ตัวยางยืดได้แบบที่ใส่หูไหมอะไรอย่างเงี้ย
มาทำการแม็ก
ก็ ติด
เราจะเล็มตรงมุม
หัวใจนะคะ
ลง
นี่
เล็มตรงมุมเพื่อไม่ให้มันเป็นมุม แหลม เกินไป นี่
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จบการทำ How to ง่ายๆสไตล์ปายเองแล้วนะคะพบกับเวอร์ชันใหม่ใน How to ง่ายๆสไตล์ปายเองบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ